รีบๆนะครับครู เดี๋ยวบอยเช็คสาย
เอ้าเธอมาช่วยครูลุ้นรถก่อนเร็ว
จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ผู้ที่มีจิตใจเป็นผู้ให้ จิตใจไม่นิ่งดูดายต่อสังคม หรือความทุกข์ยากของผู้อื่น และปรารถนาเข้าไปช่วยเหลือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษา การศึกษาต้องมุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ด้าน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดี
ผมดีพอแล้วหรือยัง ที่จะสวมชุดเครื่องแบบจิตอาสาพระราชทาน ปกติผมไม่ใช่คนดี แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ ผมไม่ใช่คนดี แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ ไม่ทำความสกปรกให้โรงเรียน ผมไม่ใช่คนดี แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ ไม่หยิบของของคนอื่น บางครั้งยาเสพติดก็อยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เนี่ยนะครับ ข้างหลังผม เจ้าประจำเลย ผมไม่ใช่คนดี แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผมไม่ใช่คนดี แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ ไม่ทำความเดือดร้อนให้พ่อค้าแม่ค้า เวลามีคนทะเลาะ ผมไม่ชอบเข้าไปยุ่งหรอกครับ มันเจ็บตัว
พี่เดียว พี่ก็เป็นจิตอาสานี่ ไปช่วยห้ามเขาตบหน่อย
พี่เดียว พี่ก็เป็นจิตอาสานี่ ไปช่วยห้ามเขาตบหน่อย
ใช่ครับ ผมไม่ใช่คนดี แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องทำ อย่าปล่อยให้ชุดเครื่องแบบจิตอาสาพระราชทาน ที่ได้รับเป็นเพียงแค่ชุดธรรมดาแค่ชุดหนึ่ง
เก็บจานด้วยนะ
ได้ครับพี่ การอยู่ร่วมกันในสังคม นอกจากปฏิบัติตนตามสิทธิหน้าที่ของตนเองแล้ว ผมคิดว่ามันยังไม่พอครับ เราควรสร้างความเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ผมมั่นใจว่าผมดีพอแล้ว ที่จะสวมชุดเครื่องแบบจิตอาสาพระราชทาน ผมคิดว่ายังมีอีกหลายคนที่คิดเหมือนผม แต่เราไม่เคยลงมือทำ ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
เราจะทำความดีด้วยหัวใจ
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ